นะครับ นู่นนู่นนู่น เห็นไหม มีผึ้งโพรงอยู่ ทำไงดี ต้องให้ในป่าเนี่ย หาทางไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมพาพี่พี่ FC นะครับ จะไป นอนห้างกลางป่านะพี่พี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ใกล้จะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้าป่ามาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมก็จะไปเดินไปนอนในห้างกลางป่านะครับวันนี้ผมก็ไปคนเดียวนะ โอเค ก็ หากชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะไป เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าห้างเก่าที่ผมทำไว้กลางป่านะ จะอยู่อีกหรือเปล่านะครับ ไปครับ ไปกันครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาครับ ผมเจอเหมือนเป็นรอยเก้งหรือรอยอะไรสักอย่างนะเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับ เดินเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เข้ามาในป่านะ ได้ยิน เห็นเหมือนรอยเก้งรอยอะไรไม่รู้นะ แต่ตอนที่ผมเดินเข้ามาครับพี่ๆผมได้ยินเสียงตัวอะไรเดินตามผมมานะครับ นี่ครับยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะใบไม้นะครับมันแห้งนะเวลาเราเดินในป่าครับ เราจะได้ยินเสียงนะครับ ว่าเหมือนมีตัวอะไรเดินตามเรามานะ ตอนนี้ผมก็กำลังมองหาอยู่นะไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเสียงมันอยู่ทางนู้นนะครับ เสียงมันอยู่ทางนู้นนะ ทางนู้นเลย ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเหมือนกันครับ ตอนนี้ไก่ป่าเยอะด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ไปเดี๋ยวผมจะเดินไปทางนู้นดีกว่า เดินตามหาห้างที่ผมอยู่ดีกว่าเนาะ อันตรายมากนะครับ ตรงนี้นะในป่าแห่งนี้ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะ ผมว่าเสียงมัน เสียงไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปหาห้างที่ผมอยู่ดีกว่า ห้างที่ผมเคยอยู่ดีกว่าเนาะ ไป ช่วงไหนวะ หาทางไปก่อนนะ ได้ยินเสียง เหมือนมีตัวอะไรวิ่งตามผมเลยนะ ผมก็ มาจะถึงห้างที่ผม ทำไว้แล้วนะ เหมือนมีเสียงอะไรวิ่งตามผมมาไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยวนึงนะ ผมต้องรีบขึ้นไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าขึ้นได้อยู่หรือเปล่านะโอ้โห เฮ้ยโอ้ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้นะครับงานเข้าแล้ว เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ มีผึ้งโพรงอยู่นะครับ นู่นนู่นนู่น เห็นไหม มีผึ้งโพรงอยู่ ทำไงดี ต้องไปหาที่อื่นอยู่แล้วนะครับมีกระรอกตายด้วย มันมีกระรอกตายตรงนั้นด้วยเห็นปะ ผมขึ้นไปไม่ได้นะครับ จุดไฟก็ไม่ดีแล้วช่วงนี้หน้าแล้งนะครับจุดไฟอาจจะมี พวกไฟไหม้ป่าอะไรได้นะ ดู เฮ้ย แต่เสียงมันเงียบไปแล้วนะ เฮ้ย โห เสียงมันเงียบไปแล้วเสียงมันเงียบไปแล้ว เสียงมันเงียบไปแล้วนะครับ ผมจะขึ้นตรงนี้ยังไงก่อน เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้ว เสียงมันเดินอยู่ เสียงมันเดินอยู่ฝั่งนู้นนะ
เห็นไหมเห็นไหม เหมือนเสือเลยครับ
นู่นทางนู้นนะครับ
นู่นนู่นนู่น
เดี๋ยวผมจะเงียบๆเสียงก่อนนะ
เห็นไหมในป่านั่น
นู่น ได้ยินทางนู้นเฮ้ย ต้องค่อยๆไปก่อน เสียงมันเป็นเสือเลยนะครับไปหาที่หลบก่อน ต้องไปหาต้นไม้ขึ้นก่อนนะ จะรอดไหมนะ ห้างตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะครับมีผึ้งอยู่ ต้นไม้ต้นนี้ขึ้นได้วะ เฮ้ย ไปแอบที่ห้างเก่าที่เคยทำไว้ก่อนดีกว่า ผมได้ยินนะเหมือนเสียงเสืออยู่ตรงนู้นนะ นั่น ตัวแบบ ขาวสีขาวน้ำตาลนะครับเสือแน่นอนเลยพี่ๆเดี๋ยว หาต้นไม้ขึ้นก่อน ในพุ่ม เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้นไม้ไอ้กอเนี่ยครับกอลวกเนี่ยนะครับเห็นเป็นสีแดงสีออกส้มๆนะสีส้มๆสีขาวเป็นเสือแน่นอนเลย ไป หาทางขึ้นต้นไม้ต้นนี้ก่อนอันนี้ก็ที่เก่าที่ผมทำไว้อาจจะขึ้นไปเหยียบได้นะขึ้นไปซ่อนได้อยู่ ขึ้นยากด้วย ขึ้นก่อน เฮ้ย ต้องรีบปีนขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับ ไม่งั้นอันตราย ขึ้นต้นไม้เรายัง พอยังจะหลบได้บ้างนะ อ๋อ เอ้ยอ๋อ ต้องระวังให้ดีเลยขึ้นต้นไม้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้วนะ ค่อนข้างจะสูงแต่ต้นไม้อันนี้ นั่งไม่ได้แล้วนะครับ เหมือนได้ยินเสียงมันเดินอยู่รอบๆเลย ได้ยินไหม ได้ยินไหม ได้ยินกันไหมครับ เหมือนเสียงมันเดินอยู่รอบๆเลยนะ ห้างนี้ผมว่าต้องมาซ่อมแซมแล้วนะครับนู่นๆเหมือนผมได้ยินเสียงอยู่ทางนู้นเลยนู่น เหมือนมีเสียงมันเดินอยู่ทางนู้นนะ แต่ไม่เจอตัวครับ นู่น ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินเสียงเดินไหม เฮ้ยเหมือนเสียงเสือเลย เฮ้ยตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับพี่ๆตอนนี้เสียงมันแบบอยู่รอบๆด้านผมเลยนะ ไอตัวนี้มันอันตรายมากๆเลยนะครับตรงนี้นะ ที่แบบว่ากำลังหาแบบหาคู่นะครับ เสียงมันมาจากทางนู้นนะเสียงมันเดินรอบๆทางนู้นเลยนะครับแต่ตอนนี้เสียงมันหายไปแล้วนะครับ ดีนะผมวิ่งขึ้นต้นไม้ทันนะครับ เสียงมันแบบโหมันเดินแบบไวมากเลยมันได้ยินเสียงมันแบบเดินแบบทีๆเลยนะครับ น่าจะมาตัวเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ไก่ป่าในป่าเยอะมากๆเลย แล้วเสียงมันเหมือนแบบ ร้องหาคู่นะครับ โห ผมตั้งแต่เข้าป่ามานะผมยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ นี่ตอนนี้ป่าก็แห้งแล้งด้วยนะครับไก่ป่าก็เยอะนะครับในป่าแห่งนี้นะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นห้างอันเดิมไม่ได้นะครับต้องมาวิ่งขึ้นมานี้แต่วันนี้ผมว่า คงจะอยู่ในป่าแห่งนี้ไม่ได้แล้วนะครับอาจจะต้องรีบออกจากป่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เข้าป่ามาได้ ไม่ไกลมากนะครับพี่ๆปกติแล้วผมไม่เคยเจอ ได้ยินเสียงแบบหรือว่า แบบเสือโคร่งในป่านี้นะครับก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ได้ยินเสียงได้ไงก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เหมือนผมเจอตัวมันนะลายๆนะ อยู่ในพุ่มแบบ เขาเรียกว่าพุ่มอะไรอะพุ่มกอเนี่ยกอลวกนะครับสีน้ำตาลขาวผมเห็นชัดเลยสีน้ำตาลขาวแน่นอนครับ ผมจึงจะแบบโหรีบเลยรีบขึ้นต้นไม้เลยนะครับ เพราะว่าขึ้นต้นไม้มานี่ก็ สูงพอสมควรนะครับตรงนี้ก็สูงประมาณเมตรได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันจะขึ้นจริงๆก็อาจจะขึ้นได้ เพราะผมก็มีมีดติดตัวมาด้วยมันคงจะปีนขึ้นมาหาผมไม่ได้แน่ตอนนี้นะ ก็ผมถือว่าผมปลอดภัยสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว มันตอนนี้มันยังไม่เย็นมากนะครับ ยังมีเวลาพอที่จะออกจากป่าได้อยู่นะครับพี่ๆก็เดี๋ยวผมจะหลบซ่อนนะบนห้างแห่งนี้สักพักหนึ่งก็จะออกจากป่านะครับเฮ้ย นี่ฟังดูนะเหมือนเสียงมันเหมือนแบบ ร้องหาคู่นะครับ ได้ยินไหมครับได้ยินไหม เสียงมันร้องหาคู่นะ นี่ครับในป่าแห่งนี้ผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะเพิ่งมาเจอครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแน่ๆนะแห่งนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนู้นสูงกว่าแต่ต้องหาวิธีไปทำห้างต้นไม้ต้นนู้นนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะมานอนห้างผมจะมานอนห้างอันที่ผมไปเจอเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นห้างเก่าที่ผมทำไว้นะ ก็ ข้างในต้นไม้มันมีโพรงผึ้งมันก็เลยเข้าไปอยู่นะครับทำให้ผม ขึ้นไปไม่ได้นะครับโดนผึ้งต่อยออกมาด้วยนะครับนี่ก็แดงเลยนะครับโดนผึ้งต่อยมาตัวหนึ่งแล้วก็มีเหมือน จะเป็นกระรอกอ่ะเข้าไปกวนมันก็เลยโดนต่อยตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตรงนั้นนะ โหมีซากกระรอกอยู่ด้วยนะครับพี่ ก็ ไม่เคยเจอจริงๆนะครับอันนี้ผมก็เข้าป่าครั้งแรกเลยนะหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามานานนะครับ ก็เข้ามาเจอแบบนี้เลยนะ โห ผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะครับ แบบที่แบบเป็นเสียงร้องนะเหมือนมันเสียงร้องหาคู่อ่ะ เหมือนเสียงเสือร้องหาคู่นะครับ เมื่อกี้พี่ๆอาจจะได้ยินเสียงพร้อมผมแล้วก็ได้นะ ทุกคนอาจจะเข้าใจครับว่าเสียงเสือมันเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ ผมกลัวจริงๆเข้ามาในป่าคนเดียวด้วยนะครับหากเป็นอะไรขึ้นมานี่อาจจะไม่มีใครช่วยได้นะ ถ้าเกิดมาสองคนก็ยังพอว่านะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมด้วยนะว่ามันมีอะไรอยู่แถวนี้ป่ะ แต่ตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้วนะครับ เสียงมันเงียบไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็มันน่าจะไปจากแถวแถวนี้แล้วนะครับเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมได้ยินไหม เหมือนเสียง เหมือนมีเสียงมันคำรามนะครับ เฮ้ย ได้ยินไหมครับ เหมือนเสียงมันคำรามนะ ผมต้องทำแบบเคาะต้นไม้ให้มันดังๆไว้ดีกว่าเนาะ มันจะได้ไปจากทางนี้นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันกลัวเสียงนะครับเหมือนกับว่ามีคนอยู่นะมันจะได้ไปนะ ต้องเคาะไว้นะครับ ตอนนี้เคยได้ยินมาว่าเสือแล้วก็ดูในหนังมานะเสือมันกลัวเสียงนะผมก็เลย เคาะแบบไม้แบบนี้ดีกว่า เสือมันจะกลัวแล้วมันจะหนีไปนะครับ เข้าป่ามาไม่มีปืนด้วยนะมันอันตรายนะครับแต่ผมก็มีมีดอยู่ข้างหลังในเป้นะ ผมต้องเคาะไว้แบบนี้นะครับมันจะได้กลัวนะ จะไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงจากต้นไม้แล้วนะ สักพักจะลงจากต้นไม้นะ พอเคาะทีเสียงมันก็ดังก้องไปทั่วภูเขาเลยนะมันน่าจะหนีไปได้แล้วล่ะมันน่าจะหนีไปแล้ว เพราะมันพวกนี้ไม่ชอบเสียง เที่ยงขอให้มันหนีไปเถอะ ผมมาเดินเข้าป่ามานะครับและสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรเดินตามผม เคาะไม้ไปแบบนี้นะ ผมว่าผมลงจากห้างอันนี้ดีกว่า ต้องเตรียมตัวออกจากป่าแล้ว ลงได้ป่ะไม่รู้นะครับ ขึ้นก็ยากนะลงก็ยากต้องค่อยๆลงนะ ถือกล้องด้วย เกิดผมเป็นอะไรมันจะได้มีหลักฐาน เราจะ นี่ผมก็ลงมาแล้วไป ออกจากป่าดีกว่า รีบหาทางออกจากป่าดีกว่านะ ไปครับ เราต้องทำอะไรให้มันดังๆเข้าไว้มันจะได้กลัวแล้วไม่กล้าเข้ามาหาเรานะ ออกจากป่ามันก็ต้องผ่านตรงนี้อยู่ดีนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้มีผึ้งโพรงนะครับเนี่ยผมเลยขึ้นไปไม่ได้นะห้างตรงดูสภาพดีอยู่ ถ้าขึ้นไปนี่ผมอาจจะโดนต่อยตายเลยก็ได้นะ ดูดิ นี่นะมีผึ้งอยู่นี่นะมีน้ำหวานน่าจะมีเยอะด้วย แล้วก็มีกระรอกตายอยู่ข้างบนนั้นตัวนึงนะครับ ไป ออกจากป่าก่อนดีกว่านะครับก็ ระหว่างทางเดี๋ยวผมจะเก็บกล้องแล้วนะ ผมจะได้รีบออกจากป่าให้ได้นะ โอเคครับก็หากชอบคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะรีบ ออกจากป่าก่อนครับ ป่านะครับสวัสดีครับ